สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ วันที่ห้าเมษายนเนาะ ฝนก็ยังไม่มาอีกเช่นเคยค่ะ ร้อนจัดค่ะ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน กลางคืนร้อนมากๆค่ะ กลางวันก็ร้อนมาก กลางคืนก็ร้อนมากค่ะ คุณผู้ชม วันนี้พ่อบ้านมาปั๊มน้ำ รดต้นผลไม้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ เนี่ยค่ะ รด ครั้งเดียวก็ได้ประโยชน์หลายอย่างทั้งตะไคร้ น้อยหนา ทุเรียน มะเขือพวง มะละกอนะคะ มะละกอ กล้วยหอมค่ะ อยู่ที่เดียวกัน เนี่ยค่ะ คุณพ่อบ้านเขาจะปลูกผัก ปลูกผลไม้ ปลูก อะไรนะ เขาจะปลูกแถวน้ำค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกไปแถวน้ำ ตรงกลางนี่เราก็จะปลูก หน้าฝนก็จะปลูกพวก ฟักทอง ปลูกข้าวโพด ปลูกอะไรกินเป็นพืชล้มลุกค่ะ ในแนวนี้ ปีที่แล้วนี่ก็ปลูก บวบงู บวบหอมค่ะ เนี่ยค่ะ ค้างก็ยังล้มระเนระนาดอยู่ ยังไม่ได้เก็บ กองค่ะ นะคะ เราจะเปิด เออ เราจะปลูกพืชล้มลุก เป็นผลไม้ยืนต้น ก็จะปลูกแถวเดียวกันเลยค่ะ ก็ ป้าบัวก็สงสัยว่า เอ๊ะ พ่อบ้านทำไมปลูก อ่า แถวเดียวกัน อ๋อ เวลาแกให้น้ำช่วงหน้าแล้งค่ะ เนี่ยค่ะ ให้น้ำช่วงหน้าแล้งเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ ปลูกสลับ <laughs> อันนั้นน้ำค่ะ และอันนี้แกมาปลูกสลับตรงกลาง แกก็เลยต้องให้น้ำตรงนี้ นะคะ เป็น ต้นอะไรนะ โอ้ยนอ นึกก็ไม่ออกขอโทษนะคะ คุณผู้ชม สตอ แล้วก็อันนี้อะไรเงี้ย อะโวคาโด น้อยนาค่ะนะคะ ปลูกในแถวเดียวกัน แล้วทีนี้น้องเป็ดน้องไก่ก็ยังไม่ได้กักบริเวณค่ะ ก็มีทั้งผลดีและผลเสีย ผลเสียก็คือเขาเขี่ยรากฝอย คุ้ยเขี่ยรากฝอยผลไม้ แล้วก็กินยอดกล้วยค่ะ ผลเสียเนาะ ผลดีก็กินเพี้ย เอ่อ กินแมลง กินหอยทาก กินไส้เดือนอะไรพวกเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาเดินบริเวณเนี้ยเขาก็จะกินพวกหนอน พวกหอยทาก พวกอะไรนะคะ แต่ผลเสียมันก็มี แล้วก็ขึ้นกิ่งผลไม้ค่ะ ขึ้นกิ่งผลไม้มันกิ่งเล็กเนาะ มันก็โน้มลงค่ะ คุณผู้ชม เนี่ยค่ะ มีทั้งผลดีผลเสียค่ะ น้อยนาติดลูกติดดอกปีแรกค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยดอกเหี่ยว มัน มันไม่ได้ให้น้ำเนาะเนี่ยค่ะ เพิ่งมาให้น้ำ อากาศมันร้อนมันแรงมากค่ะ คุณผู้ชม นะคะ คุณพ่อบ้านก็ให้น้ำแบบนี้ ให้พรม ถ้าให้น้ำแบบนี้ต้องให้นานๆ เป็นครึ่งชั่วโมงค่ะ คุณผู้ชม เขาถึงจะเปียกลงไปข้างล่าง อันนี้มันก็ไม่ได้เปียกลงไปข้างล่างมากหรอก มันก็เปียกข้างบนนี้รากฝอยมันก็จะได้กินแค่นี้แหละ ก็ได้ชุ่มชื้นบ้างพอประมาณนะคะ ทุเรียนก้านยาวค่ะ เอ้ยไม่ใช่ ทุเรียนมูซันคิง อุ้ยวันนี้พูดผิดพูดถูกขออภัยนะคะนี่ค่ะ ก้าน อันนี้ก้านยาวต้นเดียวค่ะ ก้านยาวต้นเดียว กล้วยไข่ก็มีปะปลายก็พอได้ตัดค่ะ ตัดกินตัดขาย ปลูกกินเหลือกินก็ขายค่ะ คุณผู้ชม เป็นสโลแกน สโลแกน <laughs> นะคะไก่ก็เริ่มได้กินแล้ว เริ่มโตกินได้แล้ว เป็ดไก่เนาะ อ่า เป็ดก็เริ่มไข่แล้ว ได้กินไข่เป็ดแล้ว แต่ก็ยังไม่พอขายค่ะ เราก็พอได้กินนะคะ คุณผู้ชม มะขามเทศพี่เลี้ยงผักหวานดีมากเลยค่ะ ฝักของมะขามเทศแล้วก็ลงมาสวนก็เก็บกินได้ทุกวัน มะยงชิดก็วายแล้วค่ะมะยงชิดปีนี้ไม่ดีแล้ววายแล้ววายแล้วค่ะ ดอกไม้ค่ะคุณผู้ชม ดอกไม้มงคลต้นไม้มงคลที่ซื้อมาปลูกเนาะ เนาะปลูกต้นไม้ช่วงหน้าแล้ง ก็จะเป็นแบบนี้แหละแล้วเราก็ไม่ได้ปั๊มน้ำรดทุกวัน นะคะ บางต้นก็งามบางต้นก็ไม่งาม ดินก็แข็งแข็ง นะคะ น้ำสระมันแห้งเนาะแห้ง เราปั๊มขึ้นไปรดต้นผลไม้ด้วยแล้วก็สภาพอากาศดูดน้ำขึ้นไปแห้งค่ะ คุณพ่อบ้านก็เลยเนี่ยค่ะ เจาะ เจาะใช้ท่อ ที วี ซี จากฝั่งนี้ค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้เพราะว่า น้ำนี่มาจากเราผันมาจากนู่นค่ะจากคลองใหญ่คลองน้ำไหลนู่นแล้วก็มาตามคลองไส้ไก่ มานี่ค่ะมีท่อตรงนี้ก็เจาะเลยค่ะเจาะ เจาะตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ท่อ ที วี ซี ค่ะนะคะเอาน้ำลงสระเนาะ นะคะ ทีนี้น้ำในสระก็จะไม่แห้งแล้วค่ะเพราะว่าเราเจาะท่อลอดคันสระนี่ เอาน้ำจากคลองไส้ไก่ค่ะมาลงตรงนี้ เราก็ต้องปิดให้ดีปิดเอา ผ้าลี่เนาะปิด ท่อ ที วี ซี ให้ดีเพราะว่ากลัวลูกปลาช่อนตัวเล็กๆค่ะ ลอดมาลงไปในสระนี้เขาโตกินลูกปลานิลปลาทับทิมเราหมดค่ะคุณผู้ชมนะคะ นะคะอันนั้นคุณต๊อกสูบน้ำขึ้นไปรดต้นผลไม้ข้างบนค่ะ นี่คือบ้านสวนชินโชติของเราค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะวันนี้พูดผิดพูดถูก ก็ขอโทษขออภัยนะคะที่เพื่อนๆชมจบคลิปค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ